สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว งามบ่ค่ะบัวแดง บัวแดงนี่ใส่น้ำยาเร่งรากได้นี่นะ ที่แรกปลูกใหม่ๆเฮาบ่ได้ใส่เพราะว่ามันโดนมันโดน มันโดนแล้วเฮาก็ใส่น้ำยาเร่งรากโอ้ยงามเร็วคัก เฮาสิเก็บบัวแดงออกไว้เพื่อเฮาอยู่ยันมัน เสีย นี่มันได้สิบมือสิบสองมือ เขาใส่น้ำยาไว้มันละยาวเร็ว สิเก็บบัวแดงไปฝากพี่น้อง หามือบ่แม่นหามือเอ๊ะ กลับมาก็สิได้เข้าเมืองอีก เข้าเมืองไปเสนองานเรื่องกระเป๋าผ้าไหมอีกสองมืออีกเป็นเจ็ดมือย่านบ่มีคนเก็บบัวแดงให้เขาต้องอู้ หัวใหญ่ก็เกิดหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บง่ายอยู่บัวแดงนี่ ใส่น้ำยาเร่งราก หัวบัวเฮาสิถิ่มแล้วใส่น้ำยาเร่งรากมันก็คือหัวบัวใหม่ ผู้ใดบ่เชื่อก็ทดลองมึงเด้อค่ะเด้อท้าพิสูจน์เลย น้ำยาเร่งรากสูตรนี้ดีคักอีหลีดีอีหลีคัก ต้อง เว้าให้ฟังซื่ออันอย่าฟ้าวเชื่อเฮาต้องทดลองเบิ่งซะก่อนเฮาจังเชื่อ สูตรนี่ดีคักเด้อ บอกกันต่อๆกันไปเลยปลูกบัวแดงงามเร็วได้ขายเร็ว สิบมื้อได้ขายแล้วขึ้นเต็มถังแป๊บเดียว มันหลายเดือนแล้วมันออกน้อยๆบัดท่านี่ ออกหลายคือหัวบัวแดงใหม่นี่คือหัวใหม่ อันนี้ก็หัวเก่าห้าเดือนแล้ว เสียหลานไปฝากเขาเลี้ยง ไปให้แม่ดอง สิเก็บหัวบัวว่าเก็บบัวแดงไปฝากเพิ่น ไปเข้าเจ้ากินไปฝากพี่น้อง กินกับตำมะฮุงแสบเด้อนี่กับป่นกับแจวกับลาบ แสบคัก ใส่น้ำยาเร่งรากบ่เหม็นเด้อค่ะเด้อ บ่มีกินพอหน่อยเลย เก็บบ่ได้พิธีพิถันมันดอกเก็บไปแจวซื้อเก็บไปฝากเข้าเจ้าซื้อ ขาดแน่ก็สร้างมัน แต่ก็เก็บงามอยู่เด้อค่ะเด้อจะว่าบ่งามเด้อ เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เฮาก็ได้แต่ปลูกผักนี่แหละพี่น้องมาก็ได้ฝากพี่น้อง ได้ขายแน่ได้เงินแน่ได้ขายแน่ ได้ฝากพี่น้องแน่ ยามบ่มีหยังฝากเขาเก็บบัวแดงเลยฝากเลย เช้านี่ก็ฮอดกิโลแล้วบ่นี่ อายันบ่มีคนอยู่เฮือนยันบ่มีคนเก็บให้ กลับมาจากโคกหนองนาก็ยันมัน หล่นถังออกมายันมันนั่นยันมันเสีย ยันมันหักหลาย อันนี้เฮาบ่ได้เปลี่ยนน้ำเพราะเทื่อเด้เพราะว่าในถังนั้นมันเปลี่ยนยากเฮาเลยบ่เปลี่ยนยากหลานนำ ยากหลานนำก็บ่เปลี่ยน มันก็บ่เหม็น ทดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อน้ำยาเร่งรากนั่น ถ้าบ่ ถ้าบ่ทดลองบ่บ่อ่า ถ้าให้ทดลองเลย ถ้าทดลองเบิ่งเออจังเชื่อได้ถ้าถ้าบ่บ่ทดลองก็อย่าฟ้าวเชื่อต้องทดลองเบิ่งซะก่อน หัวบ่หลายก็ออก หัวบ่หลายก็ได้ต้นบัวแดงหลาย เกิดจนว่ามันสานกันเบิดมันเกิดหลายคักงวดนี่ น้ำน้ำเฮาใส่เฮาบ่ทันละใส่หลายเด้อค่ะที่แรก ถ้าใส่น้ำหลายที่แรกเลยหัวมันสิลอยขึ้นมันสิบ่ยาวเฮาต้องใส่หน่อยๆซะก่อนใส่หน่อยๆแล้วไปหาหลายพอต้นบัวแดงเกิดขึ้นเฮาก็ค่อยใส่ไปไปตามไปเรื่อยๆมีเพิ่นถามมาว่าใส่น้ำหลายบ่เฮาบ่ได้ใส่หลายเทื่อเดียวเด้อค่ะเฮาใส่ค่อย ที่แรกเฮาใส่น้อยๆก่อนถ้าใส่หลายเทื่อเดียวหัวบัวหัวบัวมันสิลอย แล้วมันก็สิบ่ยาวหัวมันลอย นี่เก็บเก็บยังสั่นอยู่นี่ เก็บไปฝากพี่น้องก็เลยฝากเก็บ ไปฝากดอง มาแค่นี้เลยค่ะมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อกดติดตามให้แน่ขอบคุณค่ะ